หลังจากพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มีผลบังคับใช้ไป กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช จึงได้จัดเวทีเสวนาขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โรงเรียนพร้าววิทยาคม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติศรีลานนา
การเสวนาครั้งนี้ก็เป็นการเหมือนการประชาสัมพันธ์ การที่จะสร้างความรับรู้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ สร้างความรับรู้กับหน่วยงานราชการ เป็นการแก้ปัญหาไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งต่างๆ ในการจะดำเนินการตามพระราชบัญญัติใหม่ของอุทยานแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ป่าก็ต้องไม่สูญเสียพื้นที่ต้องไม่เสื่อมโทรมนะครับต้องไม่ถูกทำลาย เช่นเดียวกันคนที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ก็ต้องได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สอดคล้องกับหลัก ที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ป่าต้นน้ำสำคัญที่สุดก็คือการคุยกัน นะครับคุยกันนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ